สวัสดีครับผม ผมจักรราชครับ วันนี้เราจะมาสอนเขียนโปรแกรมกันนะครับ โดยข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งโจทย์ก็ว่าสอง c เท่ากับหกลบ y หารสองนะครับ เราจะมาวิธีเราจะมาทำโจทย์สมการข้อนี้กัน โดยใช้โปรแกรมเท่าที่รู้นะครับ ก็เป็นอย่างที่รู้กันก็คือ Visual Studio Express สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ก็เริ่มก็ New Project เลยครับผม อาจจะรอนิดนึงครับ นั่นจะเป็น test หนึ่งก็ได้ครับผม test หนึ่ง ex หนึ่ง เป็น Visual Visual C บวกบวกนะครับ แล้วก็ empty project นะครับผม ไปเริ่มกันเลยนะครับ รอสักครู่ครับ รอช้านิดนึง
เยอะ
ยังช้าได้อีกครับ ยังยังยังไม่หยุดโหลดอีกนะครับ
เริ่มใหม่
นี่ดีแล้ว
ลองคอม
แล้วก็มาเริ่มกันนะครับที่เราก็ add item ก่อนนะครับคลิกขวาที่ text test หนึ่ง ex หนึ่งนะครับ add new item ตั้งชื่อเอาเป็น ex หนึ่งครับผม เริ่มกันเลยอันแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือประกาศตัว head ก่อน แน่แน่นอนคือ include นะครับ แล้วก็ต่อด้วยอันที่สองเป็น conio นะครับผม ประกาศ แล้วก็ประกาศตัวหลักด้วย void main ปีกาหนึ่งครั้ง ทีนี้ครับโจทย์เนี่ย โจทย์คือโจทย์คือสอง สี่ เท่ากับหกลบ y หาร หารสองนะครับผมโจทย์นี่คือ ตัวนี้ครับผม สอง c เท่ากับหกลบ y อย่างน้อยเราก็ดูก่อนว่ามันต้องมีกี่ตัวแปรแน่นอนว่าทุกคนคงรู้ว่าต้องใช้ n เนี่ย int ตามด้วย ตัวเก็บค่าต้องขอตัวในนี้ผมขอยกเป็น a กับ b แล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็ต่อด้วยอ่า printf โดยที่ printf นี่เป็นคำสั่งให้แสดง ผลนะครับผลผลผลอะไรก็ได้ครับอยากแสดงอยากแสดงอะไรก็แสดงไป นะครับที่นี้ผมจะให้มัน รับค่า c แล้วกันครับ อ่าฮะแล้วปุ๊บ ตามด้วยคำสั่ง scanf scanf มันจะเป็นคำสั่งที่เอาไว้ใช้เรียกคือคำสั่งที่ทำให้เราสามารถรับค่า ตัวใดตัวหนึ่งไว้ได้โดยไปเก็บอยู่ที่ ตัวฟังก์ชัน int ตรงนี้ครับ int ตรงนี้ครับ ตัวใดตัวหนึ่งโดยที่เราต้องต้องอ้างถึงมันด้วย จะเป็น เปอร์เซ็นต์ d เปอร์เซ็นต์ d นี่ใช้กับ int นะครับ แล้วก็ a อ่าเสร็จแล้วก็ไปที่ printf อีกครั้งหนึ่ง ไอ้ตรงส่วนนี้จะเป็นผลลัพธ์นะครับผมใช้ sum ในการเขียนผลลัพธ์ sum ต่อ สองสี่เนี่ยเอาโจทย์มาเลยครับ ตามด้วย slash n slash n นี่เป็นคำสั่งที่ทำให้ เว้นบรรทัดนะครับบรรทัดต่อไปมันจะเว้น แล้วก็มาดูที่ตัวสมการก็เป็น y โทษครับ n b เท่ากับ ไม่วงเล็บ ย้ายข้างเลยครับสอง คูณ a ปิดวงเล็บ แล้วก็ได้หารด้วย ลบสอง ลบหกครับโทษทีครับ ลบหก วงเล็บอีกทีหนึ่ง เซมิโคลอน แล้วก็ ลบสอง นะครับ ก็ printf b เท่ากับ เป็น d a เท่ากับ เปอร์เซ็นต์ d แล้วก็ เรียกใช้ตัว a และ b นะครับ ก็สุดท้ายเลยเป็น get เพื่อเป็นคำสั่งที่ให้รอให้ โปรแกรมนะครับรอรับค่าหนึ่ง หนึ่งตัวเพราะว่าโดยปกติแล้ว เอ่อมันจะไม่รับค่าแล้วทำให้โปรแกรมปิดเลยหรือให้เราไม่สามารถดูผลลัพธ์ได้ลองรันดูครับ ดูนะโชว์โอเค ใส่ค่า c ลงไปเลยนะครับก็เป็น สมมุติว่าเป็น ห้า ก็ได้ครับเราก็กดปุ๊บ มันก็จะคูณให้เรา สอง c เท่ากับหกลบ y หารสอง b ก็จะเท่ากับห้าและ a ก็จะเท่ากับ ลบสาม ในที่นี้ b คือ c และ a คือ y นะครับคงรู้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ